และความบันเทิงครบครันที่นี่ทุกวัน
Come and fly away with me.
<laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านข่าวเชฟยันมาแล้วก็กลับมาพบมาเจอกับพ่อแม่พี่น้องบอบโอนกรุ๊ปกรุ๊ปคะเนียเหมือนเดิมท่านผู้ชมที่เคารพครับคลิปนี้นะครับท่านชมไปนะครับแชร์ต่อๆกันไปนะครับเขาเรียกว่าตอกฝาโลงนะครับตอกฝาโลงบักสมเกิบท่านผู้ชมบักหัวไม่มีขนนะครับตอนนี้นะครับท่านผู้ชมด้านหลังผมนะครับก็กำลังสอยมะขามท่านผู้ชมรออีกแป๊บเดียวนะครับไม่เกิน7วันท่านผู้ชมจะมีมะขามแช่อิ่มนะครับนำสู่ท้องตลาดท่านผู้ชมนำสู่ท้องตลาดตลาดของเชฟยันก็คือตลาดอยู่ในโลกโซเชียลท่านผู้ชมเดี๋ยวได้ลองได้ชิมกันแน่นอนนะครับเนาะวันนี้นะครับไปเร็วมาเร็วนิดหนึ่งท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นกระแสข่าวดังท่านผู้ชมดังนะครับดังแต่ว่าไอคนที่ฟังนะครับมันไม่เห็นท่านผู้ชมนะครับมันก็ไปแอบดูแต่ทนายอาวุโสท่านผู้ชมอันนี้นะครับดูคลิปนี้แชร์ให้มันเห็นหน่อยนะครับมีไลน์มันไหมแชร์ให้มันไปดูหน่อยนะครับมันจะได้รู้นะครับสิ่งที่มันทำนะครับเมื่อก่อนกับตอนนี้เป็นยังไงท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมจะบอกอะไรให้นะครับท่านผู้ชมก็คือผมไปค้นประวัติของไอ้หมอนี่ท่านผู้ชมนะครับเนาะตอนที่อยู่กับลุงพลนะครับบอกหัวเถิกบอกหัวไม่มีขนนี่แหละตอนอยู่กับลุงพลเป็นยังไงท่านผู้ชมมีผู้ติดตามนะครับก็เริ่มจากร้อยนะครับมาเป็นหลักพันหลักหมื่นแล้วก็ต่อไปเป็นหลักอะไรครับหลักแสนครับท่านผู้ชมพอครบแสนเป็นยังไงครับท่านผู้ชมโอ้โห เยิบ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 ไหว้นะครับไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือไหว้เขาเรียกว่าอะไรนะไปฉลองนะครับท่านผู้ชมฉลองนะครับฉลองบอกว่าองค์ปู่ปาริจิตนะครับช่วยให้เขานั่นแหละครับได้ครบแสน subscribe ให้มึงนั่นแหละครับที่มึงดูอยู่เนี่ยมึงจำได้ไหมมึงไปไหว้ท่านผู้ชมไหว้ไม่พอท่านผู้ชมคุณรู้ไหมมันทำอะไรมันไปลามเลยครับเยิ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 บท่านผู้ชมที่เคารพครับเป็นยังไงพอไปไหว้มาแล้วเมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมตัดท่อนหนึ่งมาให้ผมดูนะครับผมฟังแล้วมันทะแม่งทะแม่งหูนะครับท่านผู้ชมมันทะแม่งทะแม่งนิดนึงเพราะว่าไอ้นี่นะครับมันบอกว่าไอ้เนี่ยเยิบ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 เนี่ยไปไหว้ปูนปั้นท่านผู้ชม แล้วที่มึงไปไหว้ล่ะนะครับที่มึงไปลำล่ะมึงไปลำเพื่ออะไรนะครับมึงไปลำเพื่ออะไรฮะไอ้สมเกือกมึงไปลำเพื่ออะไรมึงกลับไปย้อนดูสังขารมึงหน่อยนะคลิปมึงอาจจะลบนะครับแต่ว่ายูทูบเบอร์ที่อยู่บ้านกกอกท่านผู้ชมมีหลายช่องให้ค้นคำว่า ชื่อมึงนะชื่อมึงนะค้นชื่อมึงเขียนเลยใน YouTube นะชื่อมึง ลำฉลองแสน sub ก็ได้หรือว่าพิมพ์ชื่อมึงนะครับ ลำหน้าองค์ปู่ปาริจิตมันจะขึ้นวืบขึ้นมาท่านผู้ชมเห็นหัวล้านตองมองท่านผู้ชมโอ้ยอันนี้มันน่าอับอายขายขี้หน้าบักมากนะครับหมาสี่แม่มึงเอ้ยผมเพิ่งเห็นท่านผู้ชมท่านใดนะครับไม่เคยเห็นไปดูนะครับไปดูลีลาท่ารำของมันนะครับตอนที่แรกนะครับท่านผู้ชมมันบอกว่ามันนับถือนะครับมันนับถืออย่างมากท่านผู้ชมนับถือจนไปลำท่านผู้ชมไปลำแล้วก็ไปเขาเรียกว่าไปเสนอหน้าท่านผู้ชมว่ากูนี่แหละนะครับได้ ผู้ติดตามมาก็เพราะไปบนบานศาลกล่าวไว้ว่าองค์ปู่ปาริจิตเนี่ยช่วยนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมอยากเป็นองค์ปู่ปาริจิตจังเลยนะครับ ผมอยากจะเดินเอาหางไปฟาดไปตบปากมันสักบาทนะให้แขวมันหักไปเลยนะ <laughs> หมาสี่แมงเอ้ย คนห่าอะไรนะครับ ไม่รู้จักภาษาจริงๆ ไอ้นี่นะครับ นับวันยิ่งเลวนะครับ มันเลวชั่วช้าตำบอนจริงๆนะครับ มันเลว มันเลวเหลือที่จะเลวแล้วท่านผู้ชม มันจะทำต่อไปท่านผู้ชม มันไม่สนใจอะไรเลยนะครับ มันไม่สนใจนะครับที่ประชาชนเขาจะบอกจะกล่าวมัน แต่ว่าคลิปนี้นะครับ ผมอยากให้มันเอาไปคิดนิดนึงนะครับ มึงลองไปค้นหาประวัติของมึงนะครับ ไม่ต้องไปค้นในชื่อช่องตัวเองครับ ไปช่องคนอื่นครับ พิมพ์เลยตรงแพลตฟอร์มของ